นี่นะครับ หัวรถจักร เจ เอ็น อาร์ นะครับ รุ่น ดี ดี ห้าหนึ่ง นัมเบอร์ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ กำลังพาขบวนบรรทุกหินนะครับ ไปบริเวณจุดตัด ทางด้านเหนือนะครับ ของสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ต้องเร่งงานให้เสร็จนะครับ มีเจ้า แอล ที ศูนย์สอง นะครับ ลบรถเกตหินนะครับ วันนี้ก็ไปด้วยนะครับ รถเกตหิน นี่นะครับ ยกขบวนกันไปจุดตัดนะครับ บริเวณ ที่กั้นทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้จัดเครื่องจักรหนักทางนั้นเลยนะครับ แอล ที ศูนย์สอง นะครับ ห้อยท้ายไปด้วยนะครับ อันนี้รถแต่งรถเกียร์ รถแต่งไหลทางนะครับ อันนี้ขบวน ดี ดี ห้าหนึ่ง นะครับ จอดคอย รถจักรอีกคันหนึ่งนะครับ ศูนย์แปด สามสอง ยู นะครับ อันนี้รถจัด อันนี้รถจักรอัดหินนะครับ เข้าใต้หมอนคอนกรีตนะครับ ทุกคันนะครับ มุ่งหน้าไปที่ จุดตัด บริเวณ สถานีนะครับ บ้านโป่งนะครับ จุดตัดทางด้านเหนือนะครับ บรรยากาศนะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้ เครื่องจักรหนัก ออกจาก จุดพักนะครับ ไป บริเวณจุดตัด ทางด้านเหนือของ สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้นะครับ หัวรถจักร ศูนย์ แปด สามสอง ยู นะครับ ตัวอัดหินเข้าใต้หมอนคอนกรีตนะครับ วิ่งผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับ หลังจากที่ออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ มุ่งหน้าไปบริเวณจุดตัดนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้หัวรถจักรนะครับ มุ่งหน้าไปบริเวณจุดตัดนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่ก็เป็นหัวรถจักรนะครับ ศูนย์แปด สามสอง ยู นะครับ ที่ออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ออกจากโรงเก็บนะครับ เพื่อมา บริเวณหน้างานนะครับ จุดตัดนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับ ใช้เครื่องจักรหนักเข้าหน้างานหมดเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับ จากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ มาถึงจุด หน้างานแล้วนะครับ บริเวณจุดตัดนะครับ ของสถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นี่ครับ เจ้าหน้าที่มากันเต็มแล้วนะครับ มาจอดรอหน้างานนะครับ เดี๋ยว เจ้าดีๆ ห้าหนึ่งก็มาที่นี่นะครับ